สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ AutoFun Thailand นะครับและเราอยู่กันที่โชว์รูม Summit Honda Automobile นะครับสาขาอุดมสุขนะครับในเครือ Millennium Auto Group นะครับวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยมาเจอกับ Honda City Hatchback e:HEV นะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะครับเจ้าของค่าตัว 849,000 บาทคันนี้เนี่ยรวมๆความที่ทุกคนรู้ก็คือมันคือการเอา Honda City Hatchback รุ่น RS นะครับมาใส่เครื่องยนต์ e:HEV ติดตั้งระบบ Honda Sensing และมีการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์หลายๆตัวในรถคันนี้ค่าตัวของเขาเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับเจ้า Honda City Hatchback รุ่น Turbo RS เนี่ยจะแพงกว่ากัน 100,000 บาท และแน่นอนครับก็จะแพงกว่า Honda City Sedan รุ่น Hybrid เนี่ย 10,000 บาทนะครับ มีความน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเราพาไปดูกันทีละจุดเลยครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับสิ่งที่มันโดดเด่นและทำให้คุณเห็นว่ามันคือรุ่นไฮบริดนะครับก็คือเจ้าโลโก้นะครับที่กรอบโลโก้เนี่ยมันจะมีสีฟ้าๆอยู่นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถเลยนะครับก็จะเปลี่ยนมาใช้โลโก้ตัวนี้นะครับชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยก็จะมาพร้อมเจ้ากระจังหน้าสีดำที่มีโลโก้ RS อยู่นะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดที่มันเอายกมาจากรุ่น RS อยู่แล้วนะครับรวมถึงตัวลิ้นด้านล่างเนี่ยจะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับสวยดีนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นระบบไฟทั้งหมดของรถคันนี้นะครับก็จะเป็น LED หมดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกรวมถึงไฟท้ายด้านหลังด้วยมาดูกันที่ด้านข้างบ้างนะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจล้อแม็กเนี่ยลายล้อแม็กเนี่ยถ้าคุณเห็นเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันจะเป็นสีแบบออกรมดำรมดำนิดนึงนะครับอาจจะไม่คุ้นตาในตอนที่มันเป็นตัวซีดานไฮบริดเนอะเพราะว่าถ้าเป็นซีดาน e:HEV เนี่ยมันจะเป็นล้อแม็กสีเงินนะครับแต่ถ้าใครใช้ City Hatchback อยู่แล้วนะครับรุ่น RS เนี่ยก็จะมาพร้อมล้อแม็กตัวนี้แหละนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยตัวล้อแม็กเนี่ยนะครับจะเป็นล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับมาพร้อมยาง 1855516 นะครับซึ่งโอเคยังเป็นยางโยโกฮาม่า Blue Earth เหมือนเดิมขึ้นชื่อเรื่องความเงียบแล้วก็ความนุ่มในระดับหนึ่งเลยด้านข้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกถ้าคุณมาดูที่ตัวรถด้านข้างเนี่ย สิ่งที่คุณจะเห็นในรุ่น e:HEV นะครับก็คือเจ้ากล้องที่ติดตั้งมาให้ด้านข้างนะครับอันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งเพิ่มให้มาแล้วก็ถ้ามองไปตรงกลางคุณก็จะเห็นกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ Honda Sensing ซึ่งมีมาให้ในรถที่เป็น e:HEV เท่านั้นนะครับสำหรับ The City The Series คันนี้นะครับด้านข้างของรถเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากตัวที่เป็นเทอร์โบเลยก็จะมีในส่วนของประตูที่เป็นระบบ Smart Entry มาให้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับมีจุดที่เปลี่ยนแปลงไปแน่ๆนะครับถ้าทุกคนเห็นก็คือ มีการเพิ่มในส่วนของดิสเบรกหลังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า e:HEV ตัวนี้นะครับขณะที่ด้านท้ายเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนอกจากมีการเพิ่มโลโก้ของ e:HEV มาเพิ่ม 1 จุดแล้วก็โลโก้สีฟ้าที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับความดีงามนะครับของเจ้า City Hatchback นะครับก็ยังถูกถ่ายทอดมาในรถคันนี้แบบเต็มที่จริงๆตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าพอติดตั้งแบตเข้าไปเป็นตัว e:HEV เลยเนี่ยนะครับตัวของเบาะ Ultra Seat เนี่ยจะสูญเสียความสามารถบางอย่างไปแต่จริงๆคือ Honda เขาเก็บไว้ได้หมดเลยนะการปรับโหมดของเบาะที่นั่ง4แบบเพื่อรองรับการขนส่งสัมภาระต่างๆนานามากมายแล้วคุณจะเห็นว่าผมสามารถนั่งไขว่ห้างที่เบาะหลังของรถคันนี้ได้อย่างสบายใจ Headroom เหลือนะครับเนี่ย ผมสูง 168 อย่างที่บอกนะครับเพื่อคุณสูงประมาณแบบ 170 175 คุณยังนั่งรถคันนี้ได้แบบไม่ต้องย่นตัวไปอย่างเงี้ยนะครับก็คือนั่งตรงๆได้อย่างสบายใจเลยนะครับและนะครับแน่นอนครับพอเป็นรุ่น RS เนี่ยคุณก็จะได้เบาะที่แบบว่าดีมีวัสดุที่หลากหลาย แล้วก็น่าใช้งานตัวเบาะเนี่ยจะเป็นการผสานกันระหว่างผ้านะครับหนังแล้วก็หนังกลับ แล้วก็จะมีไอ้ส่วนหัวสีแดงๆเนี่ยติดตั้งมาให้แล้วก็จะมีการเดินด้ายแดงของรถตำแหน่งต่างๆเนี่ยแบบสวยงามเลยนะครับมาดูอื่นๆมีอะไรน่าสนใจในตัวรถนะครับแอร์หลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแอร์หลังแบบที่ควบคุมอุณหภูมิไม่ได้ทำได้แค่เปิดปิด แล้วก็เปิดขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับมีตัวชาร์จไฟมาให้ 2 จุด อย่างที่ผมบอกครับความเป็น Honda เนี่ย Honda เขาก็จะพยายามคิดแหละว่าเขาทำงานกับรถคันนี้ยังไงให้มันน่าใช้ที่สุด แล้วก็ลูกค้าสนใจมันมากที่สุดนะครับ ตัวเบาะ Ultra Seat ที่ติดตั้งมาให้ใน City Hatchback เนี่ยซึ่งเป็นจุดขายไม่ได้ Honda Jazz เนี่ยนะครับ ก็ถูกนำมาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยัง continue มาต่อนะครับในตัวที่เป็น e:HEV รถเนี่ยกว้างพอที่จะทำให้ผมเนี่ย ปรับเบาะตัว Ultra Seat ได้เองตัวเองด้วยตัวเองแบบที่ยังนั่งได้อยู่ ยังไม่ได้แบบสูญเสียความสามารถหัวชนหรืออะไรยังไงนะครับ นี่เป็นวิธีการปรับโหมดหนึ่งของเขาคือปรับเบาะหลังเรียบเพื่อวางของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆมากๆเข้ามาในตัวรถนะครับยังทำงานได้ดีอยู่ อีกโหมด ซึ่งเป็นจุดขายเลยเพราะว่าคนอื่นไม่มีนะครับ ก็คือการปรับโหมดแบบ ยกไอ้ตัวเนี้ยขึ้นนะครับ เห็นไหมว่า กึกนะครับ มันยกขึ้นแล้วคุณก็สามารถวางของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆสูงๆอย่างถ้าใครแบบช่วงนี้เขากำลังคิดต้นไม้กันเนอะใครไปซื้อต้นไม้มาแล้วแบบว่าโหวางข้างหลังเดี๋ยวใบหักเนี่ยคุณก็สามารถพับเบาะอย่างเงี้ยแล้วก็วางมันข้างในได้นะครับ ซึ่ง ไม่มีรถคันไหนทำได้นะครับ คุณจะต้องซื้อ Honda ซึ่งไม่ Honda Jazz ก็ City Hatchback นี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน2 choice ที่ทำให้คุณเนี่ยพับเบาะแบบนี้ได้แน่นอนนะครับแล้วมันพับได้2ฝั่งนะ ผมว่าหลายๆคนคงสงสัยว่า แล้วถ้าเกิดไม่ใช่แค่เรื่องเบาะนะครับ ในรถเองด้านหน้าเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มขึ้นมามีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปบ้างไปดูข้างหน้ากัน อย่างที่ผมบอกนะครับ เจ้าตัวรถคันนี้เนี่ยจริงๆมันก็คือการเอาโครงของ Honda City Hatchback รุ่น RS นะครับมา match บนเครื่องยนต์ e:HEV Hybrid ของ Honda นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวที่แบบเป็นอุปกรณ์เฉพาะสำหรับ Honda มาโดยเฉพาะ เช่นนะครับ คุณจะได้เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบเบรกโฮมาเรียบร้อยนะครับ คุณจะได้ Honda Sensing มากมายหลายระบบ ซึ่งมันจะโชว์อยู่บนพวงมาลัย ซึ่งคุณใช้ควบคุมระบบต่างๆ มากมายบนหน้าจอเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอแสดงผลเนี่ย ก็จะมีการแสดงผลในเรื่องของการขับขี่ด้วยระบบไฮบริดเพิ่มขึ้นมานะครับ ผ่านหน้าจอ 7 นิ้วที่อยู่ตรงหน้าคุณหรือหน้าจอสัมผัส 8 นิ้วเนี่ยคุณสามารถเลือกใช้งานมันได้นะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็รองรับระบบ Honda Connect ของเขาเองด้วยนะครับ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านหน้าจอผ่านโทรศัพท์มือถือรวมถึงควบคุมรถผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีการติดตั้งระบบต่างๆ ที่ทำให้รถคันนี้น่าใช้งานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Air Auto นะครับ พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล แล้วก็จะมีในเรื่องของพวก power outlet อะไรต่างๆ นานามากมายทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูดีขึ้นมาละ รวมไปถึงเรื่องของการดีไซน์เบาะ จริงๆ ผมชอบดีไซน์เบาะคู่หน้ามากกว่า เพราะว่า อย่างที่บอกครับมันดูมีความสปอร์ตมีความพยายามจะใส่ในส่วนของพวกปีกเอยอะไรเอยเข้ามานะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้เนาะดึงเข้าดึงออกดึงขึ้นดึงลงได้ก็ปรับได้4ทิศทางนะครับสำหรับพวงมาลัยโดยขณะที่เบาะคู่หน้าเนี่ย ยังไม่ได้ไฟฟ้านะยังเป็นปรับมืออยู่เหมือนเดิมนะครับก็ ปรับมือกันไปแล้วกันคู่หน้าเนี่ยตรงฝั่งคนขับเนี่ยครับจะปรับได้6ทิศทาง หน้าหลังเบาะพับแล้วก็เอาขึ้นเอาลงได้นะครับขณะที่ฝั่งคนนั่งเนี่ยจะปรับได้แค่4ทิศทางคือหน้าหลังกับพับเบาะขึ้นลงนะครับมี curtain airbag นะครับมีถุงลมคู่หน้านะครับเพราะนั้นมันทำให้รถคันนี้นะครับจะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมดเนี่ย6ใบนะครับไม่ต้องไปใช้งานมันนะเก็บมันไว้อย่างนั้นแหละผมว่าจริงๆ Honda เองเขาก็พัฒนาไอ้ตัวรถคันนี้มาให้เหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการความทันสมัยนะครับต้องการความเทคโนโลยีเยอะๆหน่อยมีติดตั้งอุปกรณ์มากมายระบบเรดาร์กับกล้องที่มันทำให้รถคันนี้มีความปลอดภัยสูงขึ้นในการใช้งานนะครับมาพูดกันเรื่องเครื่องยนต์นิดนึงนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเครื่องยนต์มันเหมือนกันสเปคมันคล้ายๆกับเจ้าตัว City HEV ธรรมดาหรือเปล่านะครับโดยโครงสร้างสเปคพื้นฐานเนี่ยก็ยังจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ Atkinson Cycle 1.5 ลิตรเนี่ยเหมือนกันนะครับตัวเครื่องเนี่ยให้กำลังสูงสุด 98 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย127 นิวตันเมตรนะครับทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวให้กำลัง109 แรงม้านะครับพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย253 นิวตันเมตรนะครับตอนที่เป็นเจ้า City e:HEV เนี่ย Honda บอกว่าตัวแรงม้าอยู่ที่ 126 นะครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้ระบุแรงม้ารวมมาให้แต่ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะครับจุดที่แตกต่างกันจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันแล้วก็ ในส่วนของอัตราการปล่อยเชื้อเพลิงนะครับตัว City HEV เนี่ยน้ำหนักเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปล่อยไอเสียมากกว่านิดนึงนะครับแล้วก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยมากกว่านิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ตัวเลขเนี่ยอยู่ระดับจุดทศนิยมคือพอมาขับจริงๆอ่ะเราไม่รู้สึกหรอกนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ย Honda ระบุอัตราเร่ง0ถึง100นะครับมาให้นะครับจากตัวเลขจากโรงงานเนี่ยอยู่ที่ 9.4 วินาทีโดยการส่งกำลังเนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ตัวใหม่มีความสามารถในการใช้งานเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ไปลองเปรียบเทียบกันนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็เป็นอีก product หนึ่งที่ถือว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับจาก Honda Automobile ประเทศไทยนะครับซึ่งมีความพยายามในการจะพัฒนา product ทั้งหมดของเขาเนี่ยให้ตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่มีความแตกต่างกันไป ก่อนหน้านี้เนี่ยใน City The Series ของเขาเนี่ยครับมี Honda City ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเนอะมี Honda City ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วก็มี Honda City Hatchback ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับวันนี้เนี่ยเขาก็เติมเต็ม portfolio ของเขาด้วยเจ้า Honda City ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดมาเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับซึ่งทำให้เจ้า Honda City Hatchback e:HEV รุ่นนี้เนี่ยนะครับกลายเป็น Eco Car ที่ราคาแพงที่สุดในท้องตลาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแซงหน้าทุกคนคู่แข่งทุกคนเนี่ยต้องยอมเขาละในเรื่องราคานะครับแต่อย่างที่บอกครับมันก็มีความน่าใช้งานทั้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดซึ่งเป็นเครื่องยนต์ยุคใหม่นะครับระบบการพับเบาะแบบ Ultra นะครับซึ่งเป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวของ Honda เลยก็ว่าได้ในปัจจุบันนะครับรวมถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า Honda Sensing หรือระบบการเชื่อมต่อ Honda Connect และอื่นๆอีกมากมายซึ่งมีให้คุณจับจองเป็นเจ้าของได้เนี่ยในราคาแค่ 849,000 บาทอ่ะหลายๆคนอาจจะมองเห็นเจ้า Honda Jazz ข้างหลังแวบๆนะครับ Honda Jazz เนี่ยตัวนี้นะครับตัวข้างหลังที่คุณเห็นเนี่ย 739,000 บาท โอเค เป็นรถที่ใกล้ๆจะถูกถอดจากการทำตลาดในเมืองไทยแล้วนะครับ เพราะเขามีตัวแทนที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็สามารถทดแทนกันได้ เพียงแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะไปลองเครื่องยนต์เทอร์โบหรือเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยนะครับ คุณก็ยังมีเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในธรรมดาเนี่ยให้เลือกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Honda ในประเทศไทยนะครับ ก็ลองมาดูกันได้ เปรียบเทียบกันได้ได้ข่าวว่าตอนนี้โปรโมชั่นเนี่ยดอกเบี้ยต่ำมีประกันแถมนะครับ แล้วก็ได้ Honda Ultimate Care แล้วด้วยนะครับสำหรับเจ้าแจ๊สทุกรุ่นที่ขายอยู่นะครับและก่อนจากกันนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Summit Honda Automobile นะครับที่มีอยู่ 5 สาขาในกรุงเทพมหานครและหาดใหญ่นะครับ ลองมาดูครับใกล้สาขาไหนก็ไปที่สาขานั้น หรือไม่แน่ใจนะครับ โทรไปถามมาก่อนได้ที่เบอร์ 1334 นะครับ มีโปรโมชั่นมีแคมเปญที่น่าสนใจเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับ ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ ช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับ Facebook Fanpage รวมถึงแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand นะครับก็อยากรู้อะไรเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติมสอบถามมาได้ เดี๋ยวเราจะมาตอบกันนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะพาไปทำอะไรเนี่ยติดตามพวกเราได้เลยครับ มีเรื่องเซอร์ไพรส์มากมายเกิดขึ้นแน่นอนครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ